สวัสดีครับ พบกับอู่มงคลชัยการช่างอำเภอบัวใหญ่นะครับ วันนี้ก็ปล่อยหางเทรลเลอร์นะครับ หนึ่งหางนะครับ อ่าไม่ใช่หางที่ทางอู่ ต่อเองนะครับเป็นหางที่เอามาบิวแล้วเอามาเก็บงานช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าคันนี้ เราทำอะไรไปบ้างนะครับ ทางอู่มงคลชัยนะครับ เห็นเห็นเลยนะครับ คือตัวกระบะนั้นได้ทำการบิวใหม่นะครับ เก็บงานสีนะครับปรับปรุง ในส่วนของกระบะและพื้นนะครับ ก็เช็คระบบไฟและระบบไฟให้ใหม่นะครับ ทำกันชนข้างใหม่ตามแบบขนส่งนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของชุดด้านบนนี่คืออชุดยกล้อนะครับ ลูกค้า ให้เอาออกนะครับ เพื่อไล่น้ำหนักให้เบาขึ้นไม่ได้เพิ่มน้ำหนักการบรรทุกสินค้านะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนช่วงล่างเช็คช่วงล่างให้ใหม่หมดนะครับ นี่นะฮะช่วงล่าง คันนี้จะเป็นรุ่นแกนวุฒ วุฒเฉียงแกนพลาสติกนะครับ
สำหรับลูกค้าที่มีหางเทรลเลอร์อยู่แล้วนะครับ อยากจะเอามาเก็บงานช่วงล่าง หรือปรับปรุงกระบะ
นะครับ
นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เข้ามา ที่เบอร์ข้างล่างนะครับ
ในส่วนของท้ายนะครับ ก็มีทำกันชน ท้ายตามแบบขนส่งนะครับ สามารถ ถอดออกได้นะครับ ตอนนี้ก็เช็คระบบไฟนะครับ ที่จะปล่อยมอบนะครับ ในส่วนของคิงพินนะครับ ก็ได้ทำการย้ายตัวเลข ให้ได้ตามมาตรฐานขนส่งแบบใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มน้ำหนักการบรรทุกให้ได้มากขึ้นนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ